รัฐบาลเดินหน้าเพิ่มสิทธิ์ให้กับพี่น้องลูกจ้างและผู้ใช้แรงงานทั่วประเทศนะครับ ล่าสุดกระทรวงแรงงานประกาศกฎกระทรวงเพิ่มสิทธิ์ลูกจ้าง 11 เรื่องสำคัญนะครับ 1. มีเวลาทำงานไม่เกิน 8 ชั่วโมงต่อวัน 2. มีเวลาพักไม่น้อยกว่า 1 ชั่วโมง 3. มีสิทธิ์ลากิจธุระอันจำเป็น 4. ห้ามลูกจ้างหญิงมีครรภ์ทำงานเวลา 4 ทุ่มถึง 6 โมงเช้าทำล่วงเวลาหรือวันหยุด 5. ลูกจ้างหญิงลาคลอดได้ 98 วัน 6. ห้ามเลิกจ้างเพราะเหตุมีครรภ์ 7. ให้นายจ้างแจ้งการใช้แรงงานเด็ก 8. ลูกจ้างเด็กมีสิทธิ์ฝึกอบรมโดยได้รับค่าจ้าง 30 วัน 9. ลูกจ้างหญิงได้รับค่าจ้างลาคลอด 45 วัน 10. ห้ามนายจ้างหักค่าจ้าง ค่าล่วงเวลา ค่าทำงานในวันหยุด และค่าล่วงเวลาในวันหยุด และ 11 ลูกจ้างได้รับค่าจ้างไม่น้อยกว่าอัตราค่าจ้างขั้นต่ำ นี่คือการปรับเพิ่ม 11 สิทธิ์ล่าสุดสำหรับพี่น้องลูกจ้างและผู้ใช้แรงงานทั่วประเทศครับ